มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ สตรอเบอรี่สีขาว มีใบบัวบก มีหัวไชเท้า มีว่านหางจระเข้ น้ำผึ้ง ขมิ้น ทีทรีออยล์ เมนทอล วิตามินอี วิตามิน B3 อาร์บูติน น้ำมันรำข้าว นี่คือส่วนผสมหลักๆทั้งหมดทั้ง 14 ชนิดของสบู่เรานะคะ